สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว iPhone 13 นะครับ iPhone 13 ความจุ 256 GB นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี Blue เนาะ เป็นตัวสี Blue นะครับ สภาพเครื่องสวยมากเลยอะเครื่องวันเดียวเองอะซื้อมาแบบซื้อมาผิดอะเนาะ ก็ขายดีกว่านะครับผม โอเค ก่อนรบกวน <laughs> รบกวนก่อนชมคลิปนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคฮะมาดูเครื่องกันเลยเนาะ เครื่องวันเดียวนะฮะ บอกก่อนนะครับ เครื่องวันเดียว นี่นะฮะ มันไม่ได้ใช้งานนะมันจริงๆก็ไม่ได้ให้ดูอะไรเนาะ มันไม่ใช้งานเลยนะครับ ดูดิ เครื่องวันเดียวเลยอะ เนี่ย โอเคมาดูหน้าจอกันดีกว่าเนาะ ดูภายในกันดีกว่าเนี่ยนะฮะ ความจุแบตเตอรี่ 100 เนาะ มันไม่ได้ใช้ก็ต้อง 100 แหละ <laughs> โอเคนะฮะ ก็มาดูถึง นี่นะฮะ iPhone 13 นะครับผม เป็นเครื่องไทยเนาะ ความจุ 256 GB นะครับ ไม่มีการจำกัดซิมนะครับ ใส่ซิมอะไรก็ได้นะฮะ ไม่เป็นการจำกัดซิมเนาะ เครื่องใหม่ๆเลยทีเดียว มาถึงจอภาพกันดีกว่า นี่ฮะ จอภาพก็ประมาณนี้นะฮะ นิ่งสว่างๆกันไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ก็มาถึงเสียงเนาะ จริงๆไม่รู้จะให้ดูอะไรอะ <laughs> เพราะมันเครื่องใหม่ มันไม่ได้ใช้งานเลย นี่นะฮะ ลำโพงด้านล่างเนาะ ไม่ต้องห่วงนะฮะ iPhone 13 นี่เสียงการันตีเลยฮะ ทั้งเสียงทั้งภาพ โอเค ลองถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ ที่ทำได้ดีของ iPhone 13 นะครับ ดูนะฮะ ชึบ นี่ฮะ โฟกัสเลยนะฮะ 1 2 3 ชึบ กล้องนี่เป็นอะไรที่โฟกัสเร็วมากๆนะฮะ iPhone 13 เนี่ย ยอมรับจริงๆ นี่ฮะ ใกล้ๆยังชัดเลยนะ นี่ถ่ายใกล้ๆเองนะ ถ้าเป็นตัวเก่าๆ ตัวก่อนๆเนาะ ถ่ายใกล้ๆมันจะกว่าจะซูมได้นะ อันนี้ไปซูมได้เลยนะครับ เนี่ย มันซูมให้เลย อย่างเร็วเลย ปึ๊บ เนี่ย ซูมให้เลย ลองถ่ายรูปกันมาดูนะฮะ นี่นะครับ ภาพก็ชัดกันเบอร์นี้เลย ชัดแบบอลังการงานสร้างกันเลยนะฮะ โอเค มาถึง นี่นะฮะ อันนี้เป็น กล้องหน้าเนาะ ก็ทำงานได้ปกติแหละ มันก็ปกติแหละ เพราะมันเครื่องใหม่ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเนาะ ก็อย่างนี้แหละ ก็คือเครื่องใหม่อ่ะ ถ้าได้สนใจก็ทักเฟซทักไลน์นะฮะ แอดได้ทักสิ แอดเฟซแอดไลน์มาสอบถามได้นะฮะ หรือไม่สะดวกแอดก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ส่วนเรื่องสเปคกับราคานะฮะ จะลงไว้ที่หน้าเพจนะครับ อย่างครบถ้วนเนาะ ยังไงท่านใดก็สนใจก็เปิดมาอ่านได้ที่หน้าเพจของเรานะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ